ซัมโบโรมีหนึ่ง Chop Turn อุ้ย Chop Turn มีสามเลยปึ๊บ Super Sub เอาดิเออสกิลเด็ดๆทั้งนั้นเลย อุ้ยตัวนี้ให้สกิลดีทั้งนั้นเลยอะ Aerial Superiority เฮ้ยเฮ้ยให้สกิลดีจังเลยอะผมจะพาทุกคนมาดูเรื่องราวของการเลือกสกิลนะครับผมที่จะใส่ให้กับนักเตะตัวหลักของเรานะครับ การโอนสกิลนะครับใช้ยังไงให้คุ้มค่านะครับตำแหน่งไหนนักเตะคนไหนควรใส่สกิลอะไรดีนะฮะ Low Lofted Pass นี่เรามี สาม ชิ้นนะครับปึ๊บอ่ะใส่ไป หนึ่ง ชิ้นก่อนนะฮะ ใส่ไปเลยปู้โอเค ทีนี้เนย์มาร์ก็มี สี่ สกิลแล้วนะครับ
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสำรวจสกิลตัวร่างทรงที่ผมมีนิดนึงนะครับว่าในเกมตอนนี้เนี่ยผมมีสกิลแต่ละสกิลนะครับผมอย่างละเท่าไหร่นะครับเพื่อวางแผนนะครับแล้วก็เลือกในการใส่สกิลเพิ่มเติมให้กับตัวหลักของเรานะครับเดี๋ยวผมขอสำรวจนิดนึงนะครับผม Sit Defense ไม่มี Double Touch ไม่มี Flip Flap อ่า Flip Flap มีสองครับ Flip Flap มีสอง Marseille Turn ไม่มี Sombrero มีหนึ่ง Chop Turn อุ้ย Chop Turn มีสามเลย Chop Turn มีสาม Cut Behind Turn ไม่มี
A few moments later.
กัปตันซี่ครับ กัปตันซี่ไม่มี Super Sub มีเหลือไหมอ่ะ Super Sub มีเหลือหนึ่งครับ Super Sub มีเหลือหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ Fighting Spirit นี่โอ้ใส่เนย์มาร์กับนูโน่เมนเดสไปแล้วเอ่อ Fighting Spirit ไม่เหลือแล้วนะครับอ่ะนี่เป็นการสำรวจนะครับว่าใน ไอ ดี ไก่เนย์มาร์ Miracle เส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี ไก่เนย์มาร์นะครับผมมีตัวร่างทรงที่มีสกิลที่จะพร้อมเพิ่มให้กับนักเตะตัวหลักแล้วเนี่ยมีสกิลอะไรบ้างนะครับผมนี่เป็น อี พี ที่ สิบเก้า แล้วนะครับเอ่อ อี พี นี้ผมจะพาทุกคนมาดูเรื่องราวของการเลือกสกิลนะครับผมที่จะใส่ให้กับนักเตะตัวหลักของเรานะครับใน ไอ ดี หลักของเราตัวหลักของเรานะครับแล้วก็การโอนสกิลนะครับใช้ยังไงให้คุ้มค่านะครับตำแหน่งไหนนักเตะคนไหนควรใส่สกิลอะไรดีนะฮะใส่สกิลมันก็มี สอง แบบนะครับก็คือการใส่สกิลตรงๆเลยนะฮะก็คือ skill training นะครับถ้ากดแบบนี้มันก็จะใช้ไอเทมสกิลที่เรามีอยู่แบบตรงๆเลยแต่มันจะเป็นการสุ่มนะครับแต่ถ้าจะใช้วิธีการโอนสกิลนะครับคุณต้องไปเปิดสกิลให้กับตัวร่างทรงก่อนนะครับแล้วก็ไปเลือกการใช้ฟังก์ชัน Legacy Transfer นะอันนี้คือพูดคร่าวๆเผื่อบางคนไม่รู้นะครับผมอ่าเนี่ยก็มาใช้ฟังก์ชันนี้นะครับแต่ต้นทุนมันจะใช้ จี พี ค่อนข้างสูงนะครับแล้วเราก็ต้องเลือกสกิลดีๆนะฮะมาใส่ให้ตัวหลักของเราอ่าข้อดีคือเลือกสกิลได้สกิลที่เราเปิดได้กับตัวร่างทรงนั่นเองเดี๋ยวผมทำให้ดูคุณคุณก็จะได้เข้าใจด้วยเผื่อคนที่ยังทำไม่เป็นแล้วก็เผื่อคนที่ทำเป็นแล้วอยากจะได้รู้ว่าเออนักเตะคนไหนตำแหน่งไหนเนี่ยใส่สกิลอะไรดีนั่นเองนะครับอ่ะโอเคตอนนี้ผมสำรวจมาแล้วนะครับผมก็จะมีสกิลอยู่ทั้งหมดตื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 ดอ่าทั้งหมดก็จะเป็น ยี่สิบสอง สกิลนะครับผมทำเป็นตาราง Excel ไว้เลยนะฮะนี่ ยี่สิบสอง สกิลนะครับเออจะได้เป็นข้อมูลด้วยนะฮะว่าเรามีสกิลเหลือสกิลอะไรอีกบ้างนะครับผมอ่ะแต่ว่า ยี่สิบสอง สกิลนี้ยังไม่พอนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดเพิ่มอีกนะฮะตอนนี้ผมมี สกิลที่จะเปิดเพิ่มอีก ยี่สิบแปด ชิ้นแล้วกันนะครับผม ยี่สิบแปด ชิ้นนะ ผมขออนุญาตไปซื้อตัว ศูนย์ บาทก่อนนะครับใครทำไม่เป็นก็จะได้เห็นไปด้วยเลยนะครับ ใครทำไปแล้วก็มาช่วยผมดูนะฮะว่าวิธีเลือกสกิลเป็นยังไงบ้างนะครับ เข้าไปที่ price นะครับผมแล้วก็เลือกตัว ศูนย์ บาทปุ๊บโอเค เสร็จแล้วถ้าดูจากรายชื่อสกิลที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะฮะผมอยากได้พวกสกิลกลุ่ม passing จังเลยอะพวกสกิลเนี่ย through passing one touch pass weighted pass pinpoint อะไรพวกนี้ไม่ไม่ค่อยมีเลยนะครับเนี่ยอันนี้ต้องการมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้วิธีที่เคยทำนะครับ ก็คือเอาตำแหน่งตัวร่างทรงเนี่ยเป็นตำแหน่งสักกองกลางแล้วกันนะครับ เป็น เอ เอ็ม เอฟ แล้วกันนะครับ มีหรือไม่อ่ามีตัวนี้เนาะต้องเช็คให้ดีว่าตัวนี้ไม่มีสกิลติดตัวมานะครับอ่ะผมจะซื้อตัวนี้แหละปึ๊บอ่ะซื้อไปเรื่อยๆ ยี่สิบสอง ชิ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมซื้อก่อน ยี่สิบสอง ตัว
A few moments later.
ยี่สิบเจ็ด ครับผมนับผิดมี ยี่สิบเจ็ด ชิ้นนะครับอ่าเอ้ยไม่ใช่ ยี่สิบแปด ชิ้นนะครับอ่าอันนี้ก็ตัวที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็ซื้อมาเรียบร้อยนะครับ ตัวร่างทรง ยี่สิบแปด ตัวนะครับอ่ายี่สิบแปด ตัวนะ ไม่รู้ว่านับผิดหรือเปล่านะครับ ไม่เป็นไร ค่อยๆ ใส่สกิลกันนะครับ ดูซิว่าผมจะได้สกิลอะไรบ้างนะครับผมไป อันนี้มันบังเนาะนี่นะมี ยี่สิบแปด ชิ้นนะ โอเค ขยับให้แล้ว ไปฮะ ตัวแรกครับปึ๊บ heading ครับอ่าผมก็ไปใส่ heading นะครับ เพิ่มอีกหนึ่งชิ้นเป็นสองนะฮะโอเค ใส่ตัวละหนึ่งสกิลนะครับ ตัวที่สองครับ Sliding Tackle ครับสกิลกองหลังนะครับอ่ามีแล้วอันหนึ่งเป็นอันที่สองนะครับ โอเค ขอสกิลจ่ายบอลหน่อยครับปึ๊บ Sole Control เอ้ย สกิลเด็ดเลยทีนี้เราก็จะได้ใส่บางตัวให้เป็น Special Double Touch ได้นะครับอ่า Sole Control มาแล้ว โอเค ตัวที่สี่ครับปึ๊บ Flip Flap อุ้ย ของดีทั้งนั้นเลยอุ้ยเฮ้ย Flip Flap อันที่สามครับ อืม โอเค ตัวที่ห้าครับปึ๊บ Fighting Spirit อีกแล้วโอ้ยสกิลโคตรชอบเลยนี้มานี่ไงเมื่อกี้หมดไปแล้วด้วยนะครับอ่าตัวที่ห้านะครับ ต่อไปตัวที่หกครับ โอ้โห ได้ตัวสกิลดีๆทั้งนั้นเลยปึ๊บ Track Back อ่ะใส่ให้ตัวรุกได้นะครับอ่าชิ้นที่สองนะครับ Track Back ว่าจะใส่ให้เนมาอยู่เหมือนกันอ่าเท่าไหร่แล้วเนี่ยเจ็ดป่ะอันที่เจ็ดเนาะ Long Throw ครับอ่าอันนี้เป็นสกิลที่แทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ <laughs> ถือว่ามีอันแรกสะสมไป ตัวที่แปดนะครับปึ๊บ Super Sub เอาดีเออสกิลเด็ดๆทั้งนั้นเลยเก้าครับ Long Range Shooting เอาดีสกิลยิงก็มาเอ้ยผมว่าตัวนี้ให้สกิลดีว่ะอ่าคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะโทมัสปาลี่เนี่ย ไป Acrobatic Finishing ครับมาไว้ใส่หน้าเป้านะฮะ นี่นี่นี่อันนี้แหละ โอเค ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ยสิบแล้วเนาะสองสี่หกแปดสิบอ่ะ ตัวที่สิบเอ็ดปึ๊บ no look pass อ่ะอันแรกนะครับ ยังไม่เคยมีเหมือนกันสิบสองครับปึ๊บ Marseille Turn อ่า skill เด็ดเลย ต้องการอยู่พอดี โอเคสิบสามครับ อุ้ยตัวนี้ให้ skill ดีทั้งนั้นเลยอะ Aerial Superiority เฮ้ย เฮ้ย ให้ skill ดีจังเลยอะโอ้ยสิบสี่ครับปึ๊บ track back อีกอันหนึ่งแต่ skill เกรดดีๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย โอเค ไป เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ย <laughs> หลงแล้วตอนนี้ปึ๊บ knuckle shot นะอันแรกนะ ยังไม่มีมาก่อนปึ๊บ ไป Sole Control อีกแล้ว เออ ของชอบ skill นี้ ถ้าไม่ใช่ Special Double Touch เนี่ย skill นี้คงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไปต่อครับ กดถูกอันหรือเปล่าเนี่ยนับถูกหรือเปล่าเนี่ยปึ๊บซัมโบโรนี่ไม่เอาละมันนี้ไม่ไม่มีประโยชน์มากนัก ไม่คุ้มไม่คุ้ม ไม่คุ้มที่จะโอนให้สองแสนกว่าหมื่นสองสื่อสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน จี พี ในการโอนหนึ่งตัวปึ๊บ Through Passing อามาแล้วมาแล้ว skill จ่ายบอลที่เราต้องการครับ Through Passing มาแล้ว ต่อมาครับปึ๊บ Long Range Curler skill ปั่นก็มาโอ้โหแจมต่อมาครับ เหลือเก้าชิ้นแล้ว Scott Move ไม่เอาอันนี้ไม่เอา แต่ครั้งแรกแล้วเนี่ย โอเค ตัวต่อไปครับปึ๊บ First time shot อ่ายิงจังหวะเดียวอ่าอันแรกเหมือนกัน อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะอุ้ยให้ skill ดีๆทั้งนั้นเลย skill ที่ต้องการหลาย skill เลยนะครับลาโบน่า skill ไว้โชว์ครับอันนี้ อันนี้สายโชว์ ต่อไปปึ๊บเหลือหกชิ้นแล้วกัปตันซี่ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วแหละ มันมีหลายตัวที่มี skill ติดตัวอยู่แล้วนะกัปตันซี่เนี่ย ต่อไปเหลือห้าชิ้น Long Range Curler ปั่นอีกแล้วอ่าปั่นมีสามแล้วครับ สวย ไป Long Range Shooting อ่าใส่เพิ่มเข้าไปเป็นสามแล้ว กัปตันซี่อีกแล้ว oh my god เหลือสองชิ้นสุดท้ายครับ นี่นะนับมาพอดีเป๊ะเลยฮะเออกลัวจะตาลายหลงนี่แหละ Long Range Curler อีกแล้ว โอ้ยมี skill ปั่นสี่แล้ว แล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับ ขอ Fighting Spirit อีกสักหนึ่งได้ปะชิ้นสุดท้ายนะ ขอ Fighting หน่อย Heading อ่ะโอเค เอาไว้ใส่กองหน้าได้ อืม เรียบร้อยครับ เราเปิดไปทั้งหมด ยี่สิบแปด ชิ้นนะฮะ ตอนนี้ผมก็มีตัวที่มี skill ร่างทรงเนี่ยห้าสิบตัว <laughs> ห้าสิบตัวนะ เออผมมี skill ที่พร้อมจะโอนให้กับตัวหลักเนี่ยห้าสิบชิ้นนะครับ แบบเลือกโอนได้เลยไม่ต้องสุ่มนะครับ ถ้าใช้วิธีนี้คือเลือกเลือกโอน skill ได้เลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือใช้ จี พี เยอะนะครับ อ่าตัวละ สองแสน ไม่ใช่ตัวละอ่าชิ้นละ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน จี พี นะครับ แต่ก็มีตัวเลือกเยอะเลยนะครับผม ทีนี้เรามาดูกันครับว่า ไอ ดี หลักนะฮะ ไม่ใช่ ไอ ดี หลัก <laughs> ไอ ดี ไก่ของผมนะ ไอ ดี ไก่เนมานะครับผม อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเก้า นะครับ การเลือกสกิล การโอนสกิลให้นักเตะที่คิดว่าเป็นตัวหลักของเรานะครับผมสกิลไหนเหมาะกับนักเตะคนไหนตำแหน่งไหนบ้างนะครับผมมาดูกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูที่เนมาก่อนเลยฮะแน่นอนครับ เอาตัวที่เป็นตัวหลักตัวแบกของ ไอ ดี นี้ก่อนเลยนะครับผมเนมาเนี่ยผมใส่สกิลไปแล้ว สอง สกิลนะครับ ก็คือ Pinpoint Crossing กับ Fighting Spirit นะครับ สกิลดั้งเดิมของเนมามี Special Double Touch อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องใส่ Sole Control Flip Flap อะไรพวกนี้ไม่ต้องไม่ต้องใส่นะครับ สกิล Turn ก็มีอยู่แล้วนะ ร่างนี้มีสกิล Turn อยู่แล้วนะครับ แต่ร่างอื่นเนี่ย ถ้าเกิดใครมีเนมาร่างอื่นที่ไม่มี Marseille Turn นะครับ ก็แนะนำให้ใส่สกิล Marseille Turn สกิลปั่นมีอยู่แล้ว Weighted Pass มีอยู่แล้วเอ่อ Pinpoint ผมเพิ่มไปแล้วนะครับ ผมคิดว่าถ้าใส่เพิ่มนะ Long Range Shooting ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ไม่ต้องยิงปั่นปั่นมันอาจจะยังไม่ใช่meta patch นี้นะครับผมเอาไว้ยิงแปรแบบกด stunning เนาะเออใส่ long range shooting แล้วกันครับ สกิลที่ผมจะใส่อันแรกนะครับผมก็คือ long range shooting ฮะใส่เพิ่มเข้าไปกดที่ Legacy Transfer นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะฮะ filter นะ filter ตรงนี้นะฮะปึ๊บแล้วก็เลือกที่ added skill นะครับผมแล้วก็ long range shooting นะครับ long range shooting เรามีอยู่ สาม ชิ้นนะครับ สาม ชิ้นนะปึ๊บนี่มี สาม ตัวนะครับอ่าเราก็จะใช้ หนึ่ง ตัวเพื่อมาโอนให้กับเนมานะครับผมเอาตัวเก่าก่อนนี่ใส่ไปเลย long range shooting ครับผมต้นทุนอีก สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน จี พี นะครับนี่เป็นการวางแผนในการเก็บ จี พี ไอ ดี สายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องคิดและขยันนิดนึงในการเล่นนะครับผมมาสกิลที่ สาม ของเนมาครับใส่เรียบร้อย แล้วผมก็จะบันทึกอันนี้ย้อนไปว่าเราใช้ไปแล้วหนึ่งสกิลนะครับเหลือสองสกิลนะครับผมโอเคอ่าเดี๋ยวใส่ให้ครบเลยดีกว่าครับเนมาเราใช้เป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับผมสกิลยิงไกลมาแล้ว Fighting Spirit Pinpoint ใส่ไปแล้ว ผมว่าอาจจะต้องมีสกิลทำชิ่งนะฮะ One Touch Pass โอ้ One Touch Pass เราไม่มีอะดิมีแค่ Through Passing นะครับเออ One Touch Pass เราไม่มีแต่ Low Lofted Pass เรามีเออแต่ตอนเนี้ยสล็อตมันเหลือที่ว่างแค่สองสกิลนะครับ เดี๋ยวผมต้องคิดวางแผนไว้ก่อน ที่ต้องการอันต่อไปก็คือ One Touch Pass นะครับ เดี๋ยวต้องเผื่อไว้ หนึ่ง ช่อง เหลือไว้ หนึ่ง ช่องนะครับ เพื่อไว้ใส่ One Touch Pass เพราะฉะนั้นอีกอันนึงผมจะเอาใส่อะไรดีเนาะ Low Lofted Pass ดีไหม น่าจะเป็นสกิล Passing แหละ ขอดูรายชื่อก่อนนะ จริงๆใจก็อยากใส่ Track Back ด้วยนะ เป็นสกิลไล่บอลอะไรเงี้ยนะ แบบ pressing เข้าเมื่อเสียบอลตื้อบอลกลับอะไรพวกนี้นะครับผมแต่คิดว่าอยากใส่ One Touch Pass อันนึงแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะฮะ เนี่ยตอนนี้ลังเลระหว่าง Through Passing กับ Low Lofted Pass นะครับ เอาอันไหนดี
A few moments later.
ผมคิดว่าเป็น Low Lofted Pass ดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็นสกิลจ่ายบอลต่ำจ่ายบอลเลียดนะครับผมด้วยน้ำหนักทิศทางที่แม่นยำนะ ผมจะใส่ Low Lofted Pass แล้วกันนะครับ อ่ะใส่ไปฮะ Legacy Transfer เผลอๆนี่ จี พี นี่ ไม่พอนะ เหลือล้านสามเองนะครับตอนนี้แต่ใส่เนย์มาร์ก่อนนะครับ Low Lofted Pass นี่เรามี สาม ชิ้นนะครับปึ๊บ อ่ะ ใส่ไป หนึ่ง ชิ้นก่อนนะฮะ ใส่ไปเลยปู้โอเค ทีนี้เนย์มาร์ก็มี สี่ skill แล้วนะครับ โอ จี พี เราเหลือล้านหนึ่งแล้วตอนนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวที่ว่างอีกหนึ่ง skill นะครับอันนี้ใส่เหลือ สอง ก่อน ที่ว่างอีกหนึ่ง skill นะครับ ก็เดี๋ยวเก็บไว้ใส่ One Touch Pass นะครับผมเมื่อเมื่อเปิดได้นะครับ ตอนนี้ One Touch Pass ก็ยังไม่มี เดี๋ยวรอกันแล้วกันนะเอาไว้ใส่ตัวอื่นบ้างครับ เนย์มาร์ใส่ไป สี่ skill แล้ว อันนี้เป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับ แน่นอนยาวๆไปนะครับ ถามว่าตัวหลักตัวต่อไปที่จะใช้ยาวๆนะครับ ผมคิดว่านูโน่เมนเดสนะน่าจะใช้ยาวๆเหมือนกันนะครับ แต่นูโน่เมนเดสผมใส่ skill Fighting Spirit ไปแล้วนะครับ ขอดูเพิ่มเติมก่อน skill เกมรับมีครบหรือยังอ่า Interception Striking Tackle Blocker ไม่มีฮะ skill blocker เรามี หนึ่ง โอ้ไม่มีฮะ skill blocker เราก็ไม่มีนะครับ Interception เราก็หมดแล้วนะครับ Striking ก็มีแล้วนะครับอุ้ย man marking ฮะ man marking ต้องใส่อู้แต่ man marking เราเปิดไม่ได้เลยฮะ man marking วันก่อนผมใส่ให้กับให้กับจาวคันเซโลไปแล้วนะครับอู้นี่นี่นี่ก็เป็น skill ที่จำเป็นนะสำหรับแบ็กนะครับผมคิดว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งนะฮะถ้าคุณอยากจะให้แบ็กเนี่ยไปประกบปีกมากกว่าที่จะหุบเข้ามาข้างในนะครับผมควรใส่ skill man marking ให้กับแบ็กนะครับเอ่อถึงแม้ว่ามันจะช่วยไม่ได้ทุกจังหวะนะครับแต่อย่างน้อยบางจังหวะก็ช่วยได้นะครับผมถ้าเกิดใครหงุดหงิดจังหวะที่แบ็กขุบเข้าในนะครับ skill man marking ช่วยได้นิดหนึ่งนะฮะแต่ไม่ได้ทุกจังหวะไม่ได้ทั้งหมดนะครับแต่ดีกว่าไม่มีฮะเพราะฉะนั้นผมจะเอาใส่นูโน่เมนเดสแต่ผมยังไม่มีนะฮะตอนนี้ man marking หมดแล้วนะครับเราจะใส่อะไรเพิ่มดีไหมนูโน่เมนเดสณวันนี้ pinpoint มีอยู่แล้วครับแบ็กเนี่ยต้องการ pinpoint นะฮะเติมขึ้นไปเปิดนะครับเอ่อ skill เกมรับ interception อะไรมีแล้วนะครับ interception กับ man marking จาก skill จำเป็นสำหรับแบ็กเลยนะครับก็เดี๋ยวรออนาคตค่อยเปิดได้นะครับ pinpoint มีอยู่แล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็นูโน่เมนเดสยังไม่ใส่เพิ่มแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไม่มี man marking นะครับส่วนเจ้าคาเซโลแบ็คขวาหลักการคล้ายๆกันเลยครับผมก็ man marking ผมใส่ให้กับคันเซโลไปแล้ววันก่อนนะครับตอนที่เปิดได้นะครับแล้วก็ skill ติดตัวของคันเซโลมาเนี่ยก็จะมี interception อยู่แล้วนะครับ pinpoint มีอยู่แล้วนะครับแต่ไม่มี Fighting Spirit ครับโอเคดังนั้นเราจะใส่ Fighting Spirit ให้กับเจ้าคาเซโลเพิ่มเติมนะครับผมจะไม่รอร่างตัน เก้าสิบเก้าแล้วนะผมจะใช้ร่างนี้นะครับผมเป็นตัวหลักไปเลยนะครับอ่ะใส่ Fighting Spirit นะครับอุ้ยแต่ว่าตอนนี้ skill Fighting Spirit เนี่ยเรามีเหลือแค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นเองนะครับถามว่าเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งถ้าเราจะเลือกใส่ให้กับตัวไหนในทีมนี้เนี่ยเอ่อฟาบินโยมีหรือยังอ่ะฟาบินโยมีอยู่แล้วนะครับอ่ะไม่ต้องใส่มาร์กินยอสมีหรือยังมีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องใส่ เดลิกมียังเดลิกก็มีอยู่แล้วนะครับโอเคพวกตัวรับเนี่ยควรจะใส่จริงๆประตูก็ควรจะใส่นะแต่ว่าถ้าเป็นการ์ดเขียวร่างเขียวเนี่ยมันจะใส่สกิลเพิ่มไม่ได้นะครับ เด อา ก็ใช้ไปก่อนการ์ดเขียวใช้ไปก่อนนะครับใส่สกิลเพิ่มไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วก็เออ Fighting Spirit เนี่ยนอกจากกองหลังแล้วนะควรจะเป็นตัวที่เป็นสไตล์ที่ต้องใช้กำลังกายเยอะนะครับอย่างเช่นตัว Hole Player ตัว Box to Box นะครับควรจะมีสกิล Fighting Spirit นะครับแต่ Hole Player ของผมอย่างเช่นกุนโดกันก็เป็นการ์ดเขียวนะฮะใส่เพิ่มไม่ได้นะครับเอ่อบรูโน่ เฟร์นันเดสรู้สึกว่าจะมีแล้วไหมใส่ไปยังไม่มีก็ยังไม่ได้ใส่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็น Hole Player แต่ผมไม่แน่ใจว่าร่างร่าง Showtime ร่างนี้ที่แจกฟรีเนี่ยจะใช้เป็นตัวหลักยาวๆไปหรือเปล่านะผมคิดว่าช่วงช่วงท้ายเกมอ่ะผมก็มีเปลี่ยนตัวตัวสำรองลงมาแทนบูโน่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้า Fighting Spirit ไม่มีก็คงยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะตอนนี้แต่อนาคตจะใส่ให้นะครับเพราะตอนนี้ผมเหลือแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเองนะฮะถ้าให้เลือกนะฮะผมก็จะใส่ที่คันเซโลก่อนแล้วกันนะครับอ่ะใส่คันเซโลไปนะครับเฮ้ยมีสองชิ้นเหรอเดี๋ยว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 อ้าวอันนี้ Rotated Part เหรออ๋อผมลืมผมลืมฟิลเตอร์ออกไปนี่ต้องเอาฟิลเตอร์ออกนะครับอันนี้เป็น Rotated Part นะตกใจหมดอ่าใส่ Fighting Spirit ไปนะครับปึ๊บอ่าเหลืออยู่ชิ้นเดียวนะครับผมมันขึ้นเนมากับนูโน่เมนเดสเป็นมาขึ้นมาด้วยเพราะว่าเป็นตัวที่เราใช้สกิลเพิ่มไปเป็น added skill นะครับเป็นสกิลเพิ่มที่ใส่เพิ่มเข้าไปไม่ใช่สกิลติดตัวนะครับอ่าใส่เข้าไปให้กับคันเซโลเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับสกิล Fighting Spirit นะครับผม สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน จี พี โอ้ my god ตอนนี้เหลือ จี พี แปดแสนสี่หมื่น นี่ขนาดเก็บทุกอีเวนต์เลยนะไม่เว้นทุกอีเวนต์เก็บขยันเก็บมากนะ จี พี นะ จี พี นี่ใช้ใช้เปลืองมากนะครับตอนนี้นี่แหละครับเป็นความท้าทายนะครับในการเล่น ไอ ดี ไก่สายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบแบบผมนะฮะใครเล่นอยู่พัฒนาการไปถึงไหนก็คอมเมนต์คุยกันได้ตลอดเลยนะครับตอนนี้เหลือ จี พี ประมาณ แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ก็ใส่ได้อีกประมาณสักสามตัวเต็มที่ใส่ได้อีกประมาณไม่ใช่สามตัวสามสกิลนะครับเออจริงๆผมต้องการใส่หน้าเป้านะฮะเอ็มบัปเป้ร่างนี้ถือว่าดีไหมเอ็มบัปเป้ดีทุกร่างนะครับแต่ว่าร่างนี้เนี่ยมันเป็นการ์ดเขียวนะฮะมันยังใส่สกิลเพิ่มไม่ได้จริงๆตัวหลักผมอ่ะผมรอลูมินิเก้อยู่นะ <laughs> แต่อันนี้เป็น ไอ ดี สายฟรีไง ไอ ดี สายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้เราไม่ได้เติมเลยสักบาทนะครับเพราะฉะนั้นลูมินิเก้ถ้าเป็นร่าง เอ่อ big time เอ่ออาจจะเป็น big time บาเยิร์นมิวนิกในอนาคตหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นร่าง epic ของเยอรมันเนี่ยโอกาสเราคงไม่ได้ใช้นะฮะเพราะว่าเราเป็นสายฟรีนะ ไอ ดี นี้เป็นสายฟรีนะฮะไม่ได้เติมเปิดอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเบนเข็มไปตัวอื่นนะครับโอซิมฮงโอซิมเฮนอะไรก็ไม่ได้เปิดนะเปิดไม่ได้ด้วยแหละแพ็คนาโปลีก็ไม่ได้เปิดได้โอซิมเฮนนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆผมจะเน้นที่หน้าเป้านะครับแต่หน้าเป้าในเมื่อมันเป็นการ์ดเขียวอยู่ก็ต้องเอาสกิลไปใส่ให้ตัวอื่นก่อนนะครับขอดูกองหลังหน่อยนะฮะว่าสองคนนี้มีสกิลครบหรือยังนะครับผมก็จำไม่ได้แหละมาร์กินยอสยังไม่ได้ใส่เลยนะครับมี Weighted Pass Man Marking Interception Blocker อะไรเอ้ามีแล้วนะครับ Fighting อ่า Center นี่สำคัญเลย Aerial Superiority กับ Fighting Spirit นะครับใส่ไปก่อนแล้วก็ Interception Man Marking อะไรพวกนี้นะฮะอ่ามาร์กินยอสมีสกิลครบแล้วครับเดลิกมีไหมเดลิกก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวหลักเหมือนกันนะแต่ยังไม่ได้ลองจริงจังเหมือนกันนะแต่ใจให้ไปแล้วนะครับมี Aerial Superiority Fighting Spirit O Blocker Interception นี่มีครบแล้ว Man Marking โอเค เออเป็นคู่เซนเตอร์ที่ไม่ต้องใส่สกิลเพิ่ม ตอนแรกผมก็ใช้ลูดิเกอร์อยู่นะลูดิเกอร์เนี่ยผมก็อุ้ยมี Aerial อยู่แล้วนะครับ Interception ไม่มี Fighting Spirit นะครับผมเอาไปเป็นตัวสำรองก่อนแล้วกัน Destroyer ผมจะลองใช้ Build Up ยืนคู่ Build Up ดูนะฮะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้แล้วจะใส่สกิลให้ตัวไหนดี เนมาไอ้เมสซี่เมสซี่ควรจะใส่หรือเปล่าเมสซี่ผมยังไม่ได้ใช้เป็นตัวหลักนะครับ ก็เดี๋ยวต้องหาปีกขวาเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีปีกขวาที่เป็นปีกขวาธรรมชาติตัวหลักเลยนะฮะเมสซี่ก็ใช้ไปก่อนนะก็ก็เลยยังไม่ได้ใส่สกิลให้นะครับ ผมจะใส่สกิลให้เฉพาะตัวที่แบบว่าจะคิดว่าจะใช้แบบไม่เลิกใช้ยาวๆแน่นอนนะครับบูโน่ล่ะบูโน่ควรใส่ไหมล่ะบูโน่ก็ต้องการ Fighting Spirit แหละ แต่ว่า Fighting Spirit หมดไปแล้ว แต่ผมคิดว่าบูโน่เนี่ยเปลี่ยนตัวออกอยู่แล้วนะครับ Fighting ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ Pinpoint มี Through Passing เอ้ย Low Lofted Pass ไม่มี ถ้าจะใส่ก็ใส่ Low Lofted Pass Low Lofted Pass ตอนนี้เรามีเหลืออีก สอง ชิ้นนะครับ แต่ว่าผมถามว่ามันกำลังลังเลอยู่ว่าบูโน่ร่างนี้มันเป็นร่างแจกฟรีเอ่อ Showtime อ่ะเราจะใช้ยาวๆหรือเปล่า การใส่สกิลให้นักเตะคือต้องเป็นตัวหลักของเราจริงๆ โดยเฉพาะการใช้วิธีโอนสกิลนะครับ เพราะว่ามันลงทุนเยอะนะฮะ ถ้าเป็นการกดสุ่มแบบสนุกสนุกไม่ต้องคิดอะไรมากโอเค แบบนั้นรู้เรื่องนะครับ เพราะมันสุ่มสกิลนะอาจจะได้ได้สกิลตามที่เราไม่ต้องการก็ได้ แต่ถ้าเป็นการเลือกโอนแบบนี้ต้องเลือกให้คุ้มค่านิดนึง Low Lofted Pass ก็น่าสนใจเหมือนกันสำหรับบูโน่นะครับ แต่นี่แหละผมยังลังเลอยู่ว่าผมจะใช้เป็นตัวหลักยาวหรือเปล่าเผื่ออนาคตมีตัวอื่นที่เปิดได้ดีกว่านี้นะฮะ
A few moments later.
พวกเอ่อกลางรุกหรือ ซี เอ็ม เอฟ Box to Box Creative Playmaker อะไรพวกเนี้ยสกิลที่จ่ายบอลนะครับผมควรจะมีให้ครบๆเลยนะครับ โดยเฉพาะพวกสกิลทำชิ่งเนี่ย Low Lofted Pass Through Passing One Touch Pass อะไรพวกนี้นะฮะเนี่ยสามสกิลเนี่ยควรจะมีนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งสกิลที่บางคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ ก็คือสกิลตอกส้นนะฮะ Heel Trick นะครับ นี่จังหวะทำชิ่งหรืออะไรพวกนี้ก็บางทีมันบอลมันเลยไปแล้วนะครับ ผมก็ใช้จังหวะตอกส้นก็ก็มีเหมือนกันนะครับ เนี่ยสกิลพวกนี้ผมว่าน่าจะเป็นสกิลที่ควรใส่พวกสาย playmaker สายตรงกลางเลยนะครับ สาย box box สายต่อบอลน่ะพวกกองกลางนะควรจะมีเลยนะฮะส่วน Weighted Pass Weighted Pass ควรจะใส่พวกกลางกลางรับสายยืนต่ำนิดนึงพวก orchestrator นะครับเป็นตัววางบอลจากตอนลึก หรือไม่ก็เป็นฟาบินโยเนี่ยฟาบินโยน่าจะมีอยู่แล้วนะฮะฟาบินโยไว้วางบอลให้ปีกอะไรเงี้ยครับเฮ้ยฟาบินโยไม่มีว่ะเฮ้ยฟาบินโยไม่มีโอเคผมจะใส่อ้าวแล้วไม่มีครับ Weighted Pass ไม่มีเออเออถ้ามีจะใส่ให้ฟาบินโยเลยเนี่ยไม่มีไม่มีนี่ผมไม่มีผมเหลือศูนย์ชิ้นไงถ้ามีก็ควรใส่เหมือนกันถึงแม้ว่าจะเป็นสาย anchorman ก็ตามนะครับแต่มันต้องมีจังหวะที่วางบอลจากตอนลึกอะโดยเฉพาะใครเล่นสายเปิดโหม่งแบบว่าวางบอลให้cross specialist ริมเส้นนะครับผมตัวกลางรับควรจะต้องมีสกิล Weighted Pass นะเป็นสกิลที่เวลาโยนบอลยาวๆไปแล้วมันบอลมันจะสกูบอลมันจะ spin spin ตอนจังหวะวิถีบอลตกนะครับทำให้ตัวปลายทางเนี่ยจับบอลลงง่ายนะครับและจะแม่นยำขึ้นด้วยนะครับแต่ไม่มีผมไม่มีเออผมเปิดไม่ได้นะครับ Weighted Pass โอ้ยอ่า Through Passing ก็ไม่มีนะฟาบินโยจังหวะแทงทะลุช่องก็ควรจะใส่ให้เขาเหมือนกัน Through Passing ผมก็เหลือ หนึ่ง ชิ้นอ่ะตอนนี้ผมจะเลือกและว่าสกิล Through Passing เนี่ยเหลือ หนึ่ง ชิ้นเนี่ยผมจะใส่ให้กับ ฟาบินโยดีหรือว่าอ๋อบูโน่มีอยู่แล้ว Through Passing จะใส่ให้ฟาบินโย Low Rated Pass จะใส่ให้กับบูโน่ไฟนันเดสดีไหมดีนะ อืม ใส่ไปก่อน ผมว่าใส่ไปก่อน โอเค ผมจะใส่สกิลอีกแค่ สอง อันนะครับผม อันแรกนะฮะ ก็คือบูโน่ไฟนันเดสนะครับผมก็คงยังไม่มีตัวตัวอื่นมาทดแทนตัวนี้นะครับผมก็ใช้ไปยาวๆก่อนแล้วกันนะครับผมเอ่ออันนี้ก็จะเป็น Low Rated Pass นะครับ เป็นสกิล จ่ายบอลสั้นนะจ่ายจ่ายบอลเลียดจ่ายบอลเลียด จะทำให้แม่นยำมากขึ้นนะครับอ่าตอนนี้มี สอง ชิ้นนะครับอ่าใส่ให้บูโน่หนึ่งชิ้นแล้วกันเปิบป้า โทมัสแพรรี่แพรรี่ครับไปแพรรี่แพรรี่อ่าโอเค เหลือเงิน จี พี ห้าแสนเก้าแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลดจำนวนตรงนี้นะครับ เหลือ หนึ่ง ชิ้นนะครับ โอเค แล้วฟาบินโยเมื่อกี้นี้นะไม่มีสกิล through passing นะครับ ใส่ไปเลยดีกว่า เป็นสกิลแทงทะลุช่องนะครับ เออ ก็ต้องมีจังหวะที่แทงทะลุช่องจากกลางรับบ้างแหละเนาะ เออ ใส่ไปเลยปุ๊บ อ่า โอเค อีก หนึ่งชิ้นครับ นี่มีชิ้นเดียวด้วยนะปุ๊บ เรียบร้อย อ่า เราก็หมดคลังไปครับผมสกิล through passing นะฮะ เหลือศูนย์อ่าตอนนี้สกิลผมเหลือ สี่สิบห้า ชิ้นนะครับ แล้วก็ จี พี เหลือ สามแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อย จี พี หายวับไปกับตาครับ เส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี ไก่เนมาก็ยังดำเนินต่อไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นแค่ทางผ่านในการพัฒนาทีมนะครับ เนี่ยผมชอบสะสมอะไรแบบนี้มันทำให้เราท้าทายดีนะ ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม ไอ ดี เติมก็มีนะ ไม่ใช่ว่าผมไม่เติมเลยนะ ไอ ดี เติมก็ส่วน ไอ ดี เติม ไอ ดี ไม่เติมก็ส่วนไม่เติม เวลาเราเล่นเกมผมก็มักจะหาอะไรที่มันเป็นสิ่งท้าทายและทำให้เราไม่ไม่เบื่อไม่ถึงจุดอิ่มตัวในการเล่นเกมง่ายนะครับ ก็เลยต้องเล่นอะไรแบบนี้นะครับผม ไอ ดี เติมก็เติมไป ไอ ดี ไม่เติมก็ไม่เติมนะฮะ เออ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมส่วนไอเทมที่เหลือสกิลที่เหลือ สี่สิบห้า ชิ้นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าในอนาคตผมจะเสริมทีมแล้วก็ได้ตัวไหนมาทดแทนเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ใส่สกิลพวกนี้ให้นะครับ โดยเฉพาะ Special Double Touch นี่รอใส่เลยนะเนี่ย จริงๆจะใส่ให้บูโน่ได้นะ เฮ้ย Double Touch Double Touch ไหนๆก็ใส่แล้วใส่ Double Touch ให้บูโน่เลยดีไหมเออเออเออใส่ Double Touch ให้บูโน่เลยดีกว่าเอ้ย Double Touch ไม่มีนี่หว่า โอ้โห เสียดายเออถ้ามี Double Touch ใส่ Double Touch ให้บูโน่เลยนะไม่มีครับ อ่าเผื่อผมบันทึกผิดเดี๋ยวขอดูนิดนึงเผื่อเผื่อหลงตา ไม่มีเออโอเคผมมันบันทึกไม่ผิดหรอก แหมบูโน่ไม่มีไม่มีสกิล Double Touch ให้นะครับผมเอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวอนาคตเราได้ตัวเพิ่มดีๆนะฮะก็ก็มาใส่อีกทีหนึ่งโดยเฉพาะหน้าเป้าหน้าเป้ากับปีกขวานะครับผมจะต้องหาตัวไฮไลท์หรือไม่ก็เป็น epic หรือไม่ก็เป็น big time ที่ใส่สกิลได้ที่ไม่ใช่การ์ดเขียวนะครับเราจะได้เล่นยาวๆไปเลยนะครับผมคิดว่าแนวโน้มในการจัดทีมของเราเนี่ยการ์ดเขียวก็จะค่อยๆค่อยๆได้รับความนิยมน้อยลงไปนะครับถ้าเล่นแบบแบบเนี้ยคล้ายๆแบบผมเนี่ยคือยัดสกิลให้ตัวหลักๆเรานะครับผมการ์ดเขียวมันใส่ไม่ได้นั่นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะแล้วก็จะทำให้ทุกคนดูอะไรเพลินๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็เผื่อจะไปประยุกต์ใช้กับ ไอ ดี ตัวเองนะครับว่าตัวไหนควรใส่สกิลอะไรดีแล้วก็เป็นการวางแผนในการเล่นพัฒนาทีมของเรานั่นเองนะครับผม แต่ไม่ต้องถึงกับทำ Excel เหมือนผมก็ได้นะเออผมต้องทำเป็นข้อมูลไว้ผมชอบทำอะไรที่มันชัดเจนนะฮะ <laughs> โอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 นะฮะฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปแบบนี้ให้ด้วยนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
I've changed for the better this time.